ทุกคนเราได้แผนที่ทางลับหอพักแล้วซ่อนไว้หลังเครื่องกรองน้ำข้างถังแก๊สกินตลกแต่ใจต้องนิ่ง
โอเค คืนนี้ตี 2พร้อมกันที่บันไดหนีไฟ ใครโดนกล้องวงจรปิดจับได้ให้แกล้งเป็นแมว
เดี๋ยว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 นี่มันเรื่องอะไรกัน
ก็หอพักพวกกูอะขังพวกกูไว้ไม่ให้ออก
เฮ้ย จริงดิ
จริงเว้ยยืนยัน เมื่อวานเราขอย้ายออกเจ้าของหอหันควับมาแล้วพูดว่าเจ้าไม่มีทางหนีพ้นจากคำสาปเงินมัดจำ5,000หรอก
คือถามจริง หอนี้เขาสังกัดกระทรวงไหนอะคะ กระทรวงเวทมนต์พอเข้าไปเราออกไม่ได้
กูไปแค่จะเอาปล่องไอติมในตู้เย็น ออกมาอีกทีโดนขัง 15 นาทีพร้อมเสียงประกาศเตือนจากเพดานว่า ของในหอนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของทางเรา
คือเรายังไม่ได้อยู่เลยนะ แค่แวะมาดูห้อง เดินผ่านหน้าประตู ยังไม่ทันจับลูกบิด โดนหักค่ายืนมอง200เราขอแจ้งออก เจ้าของหอบอกว่าไม่รับแจ้งด้วยวาจา ต้องแจ้งด้วยจิตใจ แล้วให้เรานั่งสมาธิหน้าเคาน์เตอร์ มีใครเคยเจอเหมือนเราไหม จ่ายค่ามัดจำ5,000ตอนเข้า ตอนออกหอบอกว่าขอหักค่ามองแรง3,000คืออะไรอ่ะ
กูนี่งง เสียไปเกือบ30,000เพื่อจะเข้าไปเก็บของ แต่ไม่ได้จ้า ตอนนี้ผมอยู่ในห้องกลายเป็นนิทรรศการของผู้เช่าฤดูที่แล้ว เปิดให้ดูวันอาทิตย์วันเดียวด้วยนะ
ของกูหนักกว่า ไปเอาของที่หอพัก เจ้าของหอปิดประตูล็อกขัง แล้วบอกเข้ามาเมื่อไหร่ ถือว่าสมัครสมาชิกหอใหม่อัตโนมัติ 3 เดือน
มึงเคยเจอยัง ค่าความเงียบ เดือนละ300ถ้าเสียงดังเกิน 40 เดซิเบล จะหักค่ามัดจำ กูเพิ่งโดนหอคิดค่า เสียงสะเทือนใจ1,200 บาท แค่พอเดินร้องไห้ตอนสอบตก เขาบอกเสียงสะเทือนอารมณ์ผนังบอบบาง
เมื่อคืนกูฝันเห็นเจ้าของหอกำลังเอาเงินมัดจำพวกเรา มาทอดลูกชิ้นกินในกระทะทองคำ
กูว่าถ้าหอพักเปิดสวนสนุกนะ คงเป็นทีม Survival Escape Room ผู้รอดชีวิตจะได้ใบเสร็จคืนมาหนึ่งใบ พร้อมคูปองหักค่าเสียหาย
เราควรเปิดเพจใหม่ไหม ทวงของคืนจากหอพักใจร้าย หรือไม่ก็หอพักผีบังตา อยู่ดีๆมีใบเรียกเก็บเงินบินมา